อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ วันนี้จะพามาดูปัญหารถมันวูบครับ มาดูว่าเราจะแกะถูกตัวหรือเปล่านะครับสำหรับ อันนี้บดี ไล่ยองไล่ว่ามีอากาศนะครับ ในกองเพราะว่าวันนี้ขับไปเหมือนน้ำมันจะหมดก็น้ำมันหมดนั่นแหละ ไม่ใช่ตัวนี้ยองตัวนั้นตัวดำๆล้วงออกมา เบาๆ นะครับ ล้วงตัวนี้ออกมา มันมีฝุ่น แต่ไม่ลายไปหาผ้ามาเช็ดดิ มันไม่ลายปกติตัวนี้ถ้ามันลายเนี่ยมันจะสตาร์ทยาก อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ไม่ลายครับ ต้องใส่สปริงตัวนี้จะอ่อน
เนี่ย
สปริงตัวนี้จะอ่อนต้องดึงยืดออกหน่อย มันวูบเพราะว่ารถ ยองปล่อยให้รถเกือบหมดน้ำมัน ก็เลยแก้ปัญหาวูบไม่ได้นี่เห็นไหมมันช่วยปิดน้ำมันให้ มันใช้ได้อยู่ ยืดสปริงออกหน่อย ยืดออก ยืดออกอีก พอ นั่นแหละ เอาลงไป เสียบลงไปนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใช่ ก็เอาดำๆลงไปเหมือนเดิม แล้วเอาไอ้นี่ลงให้เข้าร่องสปริงเนอะ ไอ้ตัวหมุนเนี่ย ไม่ใช่หันไอ้สีดำลงไปข้างล่างบ้าเอ้ย
ไม่รู้
ประกอบต้นนี้กับประกอบก็ถือ
โอ้ตาย
หันไอ้ตัวนั้นลงไป
ไม่ได้
เสียบลงไป เสียบสปริงตามลงไป แล้วอันนี้ลงร่องสปริงมึงเห็นร่องไหมเอามันลงร่อง
คือบอกอันนี้ลงหลองไปเลย
นั่นแหละร่องมันนั่นละ สวมลงไปในร่อง หมุนล็อก ถ้าเราดึงสปริงตัวนี้มันจะช่วยล็อกอีกทางหนึ่ง แข็งมากก็ไม่ดีหรอกเพราะว่ามันจะทำให้ตัวสีดำนี่ สึกง่าย แต่เราต้องแก้ปัญหาตัวนี้ไปก่อน เสียบกุญแจเข้าไปลึกๆแล้วมั้ง เนี่ยเสียไป อะไรถูกแล้ว พอ ลองแยกดูทีนี้ เราเปิดตัวนี้ดู
เออ
เปิดตัวนี้ นั่นแหละเปิดไว้ทำไมละ เลี้ยวไป
แยกอยู่นี่
แยกดู ว่ามีน้ำมันขึ้นไหม ก็ไม่เห็นมันมีฟองอากาศอะไรดิระยอง แยกไป
มันออกคนเนี่ย
พอล็อกไว้
ลอกกันเนี่ย
ล็อกนี่หัวนี่
อี มันหลอกบ่ได้ดิเนาะไอ้นี่ อันนี้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ตัวแยกตัวนี้ล็อกไม่ได้เพราะว่า
ยังวะ
มันเป็นตัวแยกรุ่นใหม่
ผมละโง่อยู่บักโดน ขันหัวรถหลังทับข้อของตายแท้มื้อนี้
มึงหา แปลง
ฮะ มันบ่กล้าเอาขึ้นสุดนะบ่มีผู้ลงซอยนะ เอาขึ้นไว้นั่นดิเฮ็ดไปบักโดน
เอาลองไปแยกดูดิลองไปสตาร์ทดูดิติดไหม แยกเดี๋ยวค่อยเอาน้ำแฟบมาล้าง วันนี้ให้ยองไปวิ่งดินครับ ลองสตาร์ทดู ติดง่ายไหม มันเป็น เพราะว่าน้ำมันจะหมด เอาไหม เอาไหม ไฟไม่พอแล้วยองเอ้ย
ไปท่อง
มึงเปิดไฟหน้าเมื่อกี้แหละ ถอดหม้อแบตออกแล้วที่มาชาร์จ มันน่าจะติดอยู่ อันนี้จะเป่ากล้องครับ
มันก็เบิดไว้
น่าจะติดอยู่หรอกติดอยู่
เอาไปต้องเปิดมันก็บ่
ฮะ
เปิดมาหนูว่า
เอามันก็เพิ่งขับมาจอดเนาะ ไอ้ก็บอกอยู่ว่าจะเพิ่ง ฮะ เอาหมอไม้มาแทนหมอนั่นมึง ลองเปลี่ยนหม้อแบตดู ยองบอกว่าตอนจะหมดน้ำมันนี่มันปบอยู่ปั๊ม ก็เลยไปไม่รอด ไปยกหัวอยู่กลางตลาดน้องแวง แยกอยู่คนเดียว มันก็เป็นอีก ผมก็เลยให้ไล่อากาศ แต่เมื่อกี้สตาร์ทมาจอดตรงนี้ก็สตาร์ทได้ง่ายๆนะ มันน่าจะไม่เป็นอะไรแล้วแหละ น้ำมันก็เยอะอยู่ น้ำมันก็ครึ่งถัง นะครับเยอะอยู่ พรุ่งนี้ก็จะออกวิ่งงานเหมือนเดิม มึงรู้ไหมว่าเขาจะไปเอาดินบ่อไหนนี่ยอง
ไปนี่แล้ว
ฮะ
ไอ้เตี้ยเลย ไปน้ำกันก็เดี๋ยวเลย
เออ เที่ยวแรกน่าจะไปด้วยกัน น่าจะติดง่ายอยู่ครับ เปลี่ยนหม้อแบตก่อน ยอมคิดว่าถ้าเปลี่ยนน่าจะติดไหม ฮะ ถ้าเปลี่ยนน่าจะสตาร์ทติดอยู่เนาะ
ยังบ่เจ็บ
ไม่ต้องถอดออกหมดหรอกดึงขึ้นอยู่ ดึงขึ้นอยู่แค่นั้นก็ดึงได้ สาม หม้อนี้ป่ะ
ครับ
น่าจะพังหม้อนี้เนี่ยเพราะหม้อนี้มัน ไม่เปียก ชาร์จทั้งวันเลย ก็ใช้ไม่ได้ เรามีหม้อสำรองอยู่เหมือนกันเลยหม้อนี้12มั้งตัวนี้ การที่ใส่ขั้วหม้อแบตนี่ต้องใส่ขั้วบวกก่อน มาใส่ขั้วลบทีหลัง เพราะว่าหมุนกุญแจมันถึงไม่ spark ดึงขึ้น เปลี่ยนหม้อครับ
อืม
จอดนานเกินครับ ขั้วลบข้างใน ลบข้างใน
สุดแล้ว
นี่ ต่อลงไปลึกๆ
มันค่อยหน่อยนะ
มันน่าจะติดบักอะไรสักอย่าง ต่อลงไปลึกๆเลยเพิ่ง หาอะไรมาต่อลงไปอีก หาเหล็กอยู่ตรงนั้นน่ะ ต่อลงไปลึกๆเพราะไม่งั้นมันจะอาร์กัน เสียดายหม้อ ตัวนี้ก็ขึ้นสีขาวนะ มันไม่ได้ชาร์จนาน น่าจะไม่ติดหม้อนี้ แรง ได้ละได้ละล็อกเลย ถ้าลงลึกอย่างนี้นี่หม้อมันจะไม่อาร์คนะครับให้มันโผล่ขึ้นมา ผมจะใส่ตัวกัน ขี้เกลือตลอดนะครับ12 12แต่ไม่แน่อาจจะติดเพราะว่าหม้อนี้มันก็ยังดีอยู่ มันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้หลุดหรือเปล่านี่ปัญหาไงหลุดนั่น
ได้การบ่ต่อไป
ไปเอาเบอร์ 10มา เฮ้ย มันเป็นเพราะไอ้ตัวนี้แหละ มันหลายปัจจัยมากนะที่ทำให้รถไม่ชาร์จเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพราะหม้ออย่างเดียวบางทีก็ไอ้นี่หลุดด้วย นะครับ เป็นหลายปัจจัยมากครับ เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่ายอง นี่บวกถูกแล้ว อันนี้ลบ หลายปัจจัยครับ ลวดนี้อย่างดีเลยอย่างแข็งเลย มันแข็งครับ บาดมือได้เลยนะนี่นะ หาเจอบ่ละเบอร์10เอาลูกบล็อกมาก็ได้ วันนี้ก็วิ่งทั้งวันครับ วิ่งดีเหมือนเดิมนะเจ้าเบนเทน ค้ำคูณค้ำคูณครับ เบอร์10นั่นแหละ หมุนออก หมุนสองข้าง ยกขึ้นแล้วก็บีบลงเป็นยัง
คือสัตว์ว่ะ
เฮ้ยไฟหยิบทีหนึ่งบ่ตายหรอกยอง
โอ้ว่าตายมันก็เสด็จหน่อยอยู่ดิ
ห้ำหดทนละ นุ่มยังแน่นมันบ่พอที่จะเป็นมันย้อนหรอก เอาออกข้างหนึ่ง ออกข้างหนึ่ง สวิงออกมา นั่นแหละ ไอ้จับก็บ่เห็นเป็นหยังว่ามันไอ้เป็นมันหรอติยอง
แม่นใช่ ใส่กันมาเด้อ
เป็น คนเป็นมันหรอเพราะว่ามันสิบ่รูปหล่อปานนี้ดิ
นานเขาขายของนี่บาทนี่ โอ้
โอ้ย เบิ่งไอ้สิสอนวิธีพวงกุญแจ ถ้ามันอยู่อย่างนี้ให้ควงอย่างนี้ นี่ จับอย่างนี้ จับปุ๊บควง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 นั่นแล้วก็เฮ็ดลน
ผมเรียกว่าอะไรเนี่ยเพิ่นว่า
ว่ามันต้องควงนั่นแหละควงแบบไอ้ว่ามันได้หลายรอบวัวนั่นแหละ นั่น
หมอนี่มีไฟบ่ล่ะปะ
น่าจะพ่ออึกอักอึกอักอยู่นะ เพราะว่าหม้อนี้มันก็ไม่ขึ้นสี นี่มันก็ขาวเหมือนกันเว้ย อันนี้ก็ขาวเหมือนกัน มันไม่ขึ้นไฟเลยนะครับทุกคนนี่ตัวนี้ด้วยยอง นี่ก็หลวมพอกัน นี่ด้วย ไปตัดดู ตัดลองก่อน ติดไม่ติดว่ากัน
คักก็หมอนั่นเดี๋ยวไป
มันบ่มีไฟเอาไม่ชาร์จมันน่าจะมีไฟค้าง
หมอนี่ตรงนี้แหละ
ไหน
หมอนี่
มันมีอยู่แต่มันไม่เก็บไฟ เอาหม้อนั่นแหละถูกแล้วเอามาชาร์จ ดึงสายไฟมาชาร์จ
ยังว่างั้นมันรวมบ่ น้องหมอนี่ขึ้นบ่ได้บ่
บอไอ้รู้เลย มันบ่เปียกบ่เป็นหยังมันบ่เก็บไฟ
เอาหมอนี่
ถ้านี่ละหม้อนี่ละที่ตัวมาเปลี่ยนน่ะถูกแล้ว เอาถอดให้ยัง
เอาชาติ
หม้ออยู่รถนี่แหละถูกแล้ว
ค่ารถได้สิ
ชาร์จหรือว่าตัวเสียวออกไปชาร์จตั้งหากหม้อนี่
ได้หมอเดียว
ไปชาร์จหม้อเดียวตั้งหากก็ได้ พวกนี้ติดอยู่ ถ้าชาร์จหม้อเดียวต่างหากเพราะว่าเคยเอาไปนอนบ่อแล้วมันนอนได้ทั้งคืน ไอ้ยองมันก็เปิดชักว่าวอยู่ตอนไปนอนบ่อ สะดวกสบายสะดวกสบายเลย โตลมหนาวเลยสิ
มันเห็นว่าบ่เต็มไหน
หม้อนี้นานแล้วนะ ซื้อมือสองหม้อละ800เอง
อยู่ที่เหลือให้ทุนครับ
หม้อเทเลอร์เนาะยองเนาะแต่ตัวมาอยู่บ่ได้เปลี่ยนเนาะ
บัว
แต่ว่ามันมาออกอาการตอนสิขายไปเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปเปลี่ยนใหม่หรอ
มันไม่อยากไปมัน
มันบ่อยากไป หม้อประกันกล้วย
ตั้งแต่หมอรถเกี่ยวแหละ
ไปยัง
อันนี้หนูก็บ่มี
โอ้หม้อ รถเกี่ยวคูปตา เดี๋ยวไปชาร์จครับ ชาร์จไปทีละหม้อพอ ทีละหม้อทีละหม้อครับ เอามึงเอาหนีไฟไปไกลเลย
หัวตัวหมอนี่มันไปคือ มันเจอกัน
ใช่ ถอยอันนี้มา เดี๋ยวพอนี้โทษเลยโตแล้วเกิดมันแล้วจะมานอนนี่ เจ้าดากันบอลนี่สงสัยจะไม่ติดเหมือนกันแหละ
ติด
อย่าว่า
แต่ว่าเบิ่งบ่เสีย
ฮะ ลองสตาร์ทดูดิ
ไอ้ยังไงมันก็ติดอยู่แล้ว
อย่าว่า
ยังไงมันก็ติด
อย่าว่า
ติด น่ะ
ว่ายโอ้แต่ว่าพัดลมหมุนแห้งอยู่ดิ
ไปพูด ไม่ใช่เดี๋ยวโยนไม่ติดก็ไปแบบ
เออ มันขำคุ้นอีหลีเลยคันนี่ แต่เบนเทนได้ยองจอดนานกว่า
ตัวนึง
เพราะว่าผมไปวิ่งงาน5 เที่ยวแล้วดิ ถือว่าเราทำขวบัวขวลบ
ถือว่า
อ่ะเปิดไฟ ตึมตึมตึมนั่น
แต่ว่าหมออยู่รถซับมันเต็มร้อยเอียดเลย บ่ได้เบิดแท้
จากนี้ไปหอมอื่นเศร้านี่เต็มเย็บ
นั่นมันคือไฟไหลอยู่
ไฟหลายจังไดคันมันเข็มไปตีไปทางพุ่นแสดงว่าบ่มีไฟดิน มันต้องเข็มมาอยู่ทางพี่มันจังสิมีไฟหลาย อ่ะอย่างนี้แหละ
เอาที่ว่ามันคือตีเต็มเอียดว่ะ
นี่นำกันบ่ล่ะ เต็มเอียดแสดงว่าบ่มีไฟเลย
หมอนั่นดิ
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ตาขาวเปิ้นๆเลยนี่
ใช่
ฮะ
หมอนั่นไหม
ไปยัง
มัน
มันตีไปสุดทางพุ่นน่ะ
สุด
แสดงว่าหมอมันบ่มีน้ำกันไปเอามาเบิ่งมีน้ำกันบ่นี่เปิดเบิ่งดูนี่ไหม มีน้ำกันบ่นี่ มีน้ำกันจังน้อยบ่ เมื่อคู่น้ำกันมีอยู่มันเสื่อม
เปิดเพิ่งมือเต่านี่ไหม
หมอที่ห้องกำลังชายมีน้ำกันบ่
หมอนี่ก็เติมดี
เตรียมตัวถึง เออมีอยู่มีอยู่ มันจะขึ้นน้ำเงินเหรอต้น ชาร์จแป๊บเดียวเอง อ่ะชาร์จไว้
เปิดไฟหมด
บอมันมีหัวอยู่บ่ยัง ไปพรุ่งนี้ว่ากัน
เติมอยู่
เอาน้ำไปล้างน้ำมันโซล่าออกน้ำแฟบ
ล้างรถนี้ไม่คุ้นหรอก
ล้างรถอ่ะ
ล้างรถย่างขึ้น
บอจะไปล้าง
บ่ค่อยว่าดีเพิ่น
ล้างจะนำเอาน้ำแฟบลูบออกก็พอ ขอบคุณครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ